สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับวันนี้ก็มาอัปเดต ADA นะครับหลังจากลงไปเมื่อหลายวันก่อนนะครับ ADA ก็ยังเหมือนเดิมนะครับที่ผมคาดการไว้นะครับใครที่ติดตาม ADA มาตั้งแต่ คลิปแรกๆใน playlist ผมนะครับเข้าไปติดตามได้ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็ยังมองสุดที่ 1.2 จนถึง 1 นะครับก็มีโอกาสลงมาตั้งแต่ 1.2 จนถึง 1 จริงๆนะครับล่าสุดก็กลับตัวขึ้นนะครับก็ผมคาดการไว้นะครับใครที่รับโซนแนวนี้ถือยาวได้ไม่มีปัญหาครับเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เหมาะกับการถือยาวนะครับถ้าเล่นสั้นก็หาจุดออกดีๆนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีแนะนำนะครับ ก็ เป็นไปตามที่ผมคาดการไว้นะครับมาดูกราฟ day กันนะครับกราฟ week นี่ไม่มีอะไรนะครับก็ใครที่ถือมาก็ถือเย็นๆไปเลยครับก็สบายแล้วนะครับตั้งแต่ 1.2 จนถึง 1.1 เนี่ย ก็มาดูกันนะครับ มาดูกันในเป้า day นะครับ แท่ง day แท่งเดียวนะครับเขียวๆยาวๆเลยนะครับเนี่ยผมบอกแล้วนะครับ ADA จะวิ่งนะครับตั้งแต่คลิปล่าสุดที่ผมลงไปเนาะมันก็วิ่งจริงๆนะครับก็ ใครที่บอกว่าวิ่ง sideway ก็เดี๋ยวลองดูนะมันจะวิ่งไปถึงไหนเดี๋ยวผมบอกให้นะครับว่ามันจะไปหยุดตรงไหนนะครับ ส่วนแนวรับนะครับแนวรับที่ผมบอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับส่วนในคลิปใหม่นี่ผมจะบอกแนวรับใหม่ให้นะครับ ว่า ADA ตอนนี้ไปเจอจุดนะครับเจอจุดแนวต้านสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าหลุดได้นี่ ไปเร็วยิ่งกว่า1 เนี่ย 1.2 จนถึง 1.3 เนี่ยถามว่าทำไมถึงวิ่งมาไวนะครับเนี่ย เพราะว่าADA นะครับ มันหลุดโซนแนวรับใหญ่ขึ้นมานะครับตั้งแต่เนี่ย หลุด 1.256 อ่ะง่ายๆนะครับคือหลุดตรงนี้ขึ้นมานะครับวิ่งขึ้นมาครึ่งหนึ่งของฟิโบตัวนี้นะครับก็โอกาสอีกครึ่งหนึ่งถ้าหลุด 1.422 ไปได้จะไปวิ่งไปที่ 1.52 นะครับอันนี้เป็นเป้าใหญ่นะครับถ้าหลุดไปได้คือจะไป 1.52 นะครับเนี่ยเพื่อไป test ที่เดิมที่มันตกลงมานะครับ เนี่ยที่เดิมที่มันตกลงมานะครับดูจาก MA นะครับตัดที่แท่ง แท่งเท่าไหร่เนี่ย 1.59 นะครับเนี่ยถ้าใครจำได้นะครับเจ็บปวดนะครับแท่งนี้เหมือนจะขึ้นแล้วไม่ขึ้นนะครับ ผมก็ได้เตือนแล้วว่า ADA มันจะลงในช่วงนั้นนะครับก็ถ้าคิดแรกๆนะครับถ้าใครดูมีการเตือนอยู่แล้วนะครับ ก็มีลงยาวนะครับเนี่ย เพราะว่าแท่งนี้ MA ตัดนะครับ MA ตัดลงนะครับตอนนี้ MA ตัดขึ้นนะครับแต่ไว้ใจไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ย ไว้ใจยังไม่ได้นะครับทำไมนะครับเพราะว่า <coughs> ตอนนี้มันวิ่งขึ้นมาไว มันวิ่งขึ้นมาไวบวกกับไอ MA เพิ่งตัดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดชนตรงนี้แล้วเกิดลงเลยเนี่ย MA ก็จะลงตามอีกแล้วนะครับลงตามแล้วทีนี้ลงตามมันจะ ถูกขายลงมาที่เดิมนะครับใครที่รับของมากกว่าราคาสูงกว่า 1.3 ขึ้นไประวังด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้เข้าแบบราคาที่เป็นแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำราคาเข้าให้นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับแต่ก็ยังดีว่าถ้าเราเข้าในจุดรับสำคัญเราจะ ปลอดภัยมากกว่าเข้ากลางคันนะครับ มาดูกราฟ4ชั่วโมงนะครับนี่นะครับ4ชั่วโมงวิ่งขึ้นไปชนแถว 1.4 นะครับที่ผมทำโซนกรอบสีแดงไว้นะครับ ช่วงนี้นะครับและทีนี้มันยืนเหนือ 1.3 หลังจากที่ผมวัดฟิโบ 1.5 ลงมานะครับ 1.59 มันจะวิ่งอยู่แถวแถว 1.39 จนถึง 1.42 นะครับ ถ้า 3-4 แท่งนี้นะครับชนนะครับ ลงนะครับ เป้ารับนะครับเป้ารับที่ เป้ารับที่1นะครับเป็น 1.28 นะครับ 1.29 นะครับเป้ารับที่2จะเป็น 1.69 นะครับ นี่นะครับถ้าใครรับตรงนี้ไม่ได้อย่าไปรับแถวนี้นะครับให้รอนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเกิดสัญญาณขายจริงๆไม่ผ่านตรงนี้จริงๆมันจะลงมานะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ นี่นะครับ มันอาจจะหลุดมาอย่างนี้นะครับแต่ตรงนี้ผมวาดเลยไปนะครับ ดู2แนวรับนี้ก่อนนะครับ 1.288 1.269 stop loss ที่ 1.26 หรือ 1.25 นะครับ1.24 แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าหลุดโซน 1.246 คือหลุดลงมานะครับไป test ที่ 1.1 ก็เป็นไปได้ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันกลับตัวขึ้นมาแล้วเนาะก็คิดว่าดูตาม BTC ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ ADA ใครที่ รับ 1.47 นะครับอย่าลืมตั้ง stop loss ไว้ที่ 1.33 แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเทลงมาตรงนี้ก็เอาไม่อยู่นะครับ2โซนนี้นะครับ แต่ถ้าใครจะลุ้นก็ตามใจนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่ผมคาดการไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดหลุดลงมาก็หลุดลงเลยนะครับแต่ถ้าหลุดขึ้นล่ะนะครับหลุดขึ้นนะครับมันจะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอนะดู CDC นะครับ CDC ตั้งขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวไล่ชั่วโมงกันดีกว่านะครับ200MA 200/50 ยังไม่ตัดกันขึ้นนะครับก็ยังถือว่า ยังไม่ปลอดภัยนะครับแต่จะดูยังไงว่ามันจะตัดขึ้น หรือปลอดภัยก็คือถ้าเนี่ยจุดนี้นะครับ อันนี้หักมาจาก MA 200 นี่หักมาจากเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห มันหักมาจากจุดยอดสุดคือ3ดอลลาร์นะครับ MA 200 ของ4ชั่วโมงนะครับ ถ้าเกิดมันตัดขึ้นจริงนะครับแล้วมันไปยืนเหนือ 1.4 1.5 ได้นะครับ อันนี้ถึงจะการันตีว่า ADA มันกลับตัวของจริงนะครับคือมันไปก่อนเขาแน่นอนครับ สำหรับ ADA นะครับถ้าเส้น MA ตัวนี้นะครับก็คือถ้าเห็น MA 200 ตัดขึ้นโซนประมาณนี้นะครับ โซนประมาณนี้นะครับถ้ายืนเหนือ 1.6 ขึ้นไปนะครับ ได้กลับไปที่เดิมแน่นอนนะครับ ส่วนจะขึ้นไม่ขึ้นต้องดูนะครับดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่านะครับเท่าที่ดูนะครับเดี๋ยวมาดู time frame เล็กๆกันนะครับว่ามันมาชนอะไรตอนนี้นะครับมันชนแนว 1.422 นะครับ Fibo ของ จุดล่าสุดที่เพิ่งเทลงมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับเนี่ยหลายแท่งแล้วนะครับอันตรายแล้วนะครับไม่แนะนำให้เข้านะครับเพราะว่าถ้า 3 4 แท่ง 5 แท่งขึ้นไปต้องยืนให้ได้นะครับ ADA นะครับก็ใครที่มันยังเป็นขาขึ้นยืนยันว่ามันยังเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่ามันจุดต่ำสุดมันลงมาแล้วนะครับก็ถ้าใครมองยาวมันยังจะกลับตัวไปที่ 1.6 คิดว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นไปได้หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ใครที่เล่นสั้นนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าถ้ามันหลุดลงมานี่ก็คือติดดอยเหมือนเดิมนะครับแต่ติดไม่นานครับมันจะกลับตัวขึ้นอยู่นะครับ มันจะกลับตัวขึ้นอยู่แต่แค่บอกว่าถ้าจะเล่นสั้นหรือเล่นอะไรให้รอตามแนวรับที่ผมบอกนะครับ 1.288 1.269 นะครับ ต้องดูโซนนี้นะครับสำหรับ ADA ก็ไม่มีอะไรนะครับ อยู่15นะครับนี่เห็นไหมเกิดสัญญาณขายใน15นาทีนะครับเนี่ย อาจจะมาถ้าเล่นสั้นจริงๆ15นาทีนะครับเนี่ยเราต้องหัดดูแนวต้านนะแนวรับนะครับ 1.346 เนี่ยอาจจะมีการกลับตัวขึ้นแต่ถ้าเอาไม่อยู่ stop loss ต่ำกว่านี้ก็อยู่ได้นะครับก็เล่นสั้นก็ได้หลายดอกนะครับได้หลายตับนะครับ สำหรับเล่นสั้น ADA เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้นะครับหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงกราฟนะครับส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้อัปเดต ADA เลยเพราะมันยังวิ่งตามกราฟที่ผมพูดไว้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากถ้าใครติดตามตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ ใครจะบอกมองว่าผมกาวคลิปนี้ก็เป็นการ แสดงความคิดเห็นได้นะครับผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับเพราะว่ามันเป็นการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้หรือไม่เกิดขึ้นได้นะครับเพราะว่าก็ดูกันยาวๆนะครับ1 2 3 4 5 คลิปนะครับก็ดูกันไปนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่านะครับอะไรที่ยังไม่เกิดเดี๋ยวมันเกิดขึ้นมาเราก็เฉลยไปตามเวลานะครับเราตอบล่วงหน้ากันไม่ได้เนาะ เดาใครเดามันนะครับส่วนผมนี่ ก็จะมองไปตามกราฟเรื่อยๆนะครับถ้าเจอจุดสำคัญผมก็จะทำคลิปมาเตือนนะครับว่าตรงนี้จะชนหรือจะหลุดหรือจะชนมีโอกาสหลุดหรือเปล่าเนี่ยถ้าทรงเนี้ยหลุดนะครับหลุดลงอยู่นะครับยังไม่ขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ